สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวก็อดซิลล่าเออ ผมไม่รู้ปีอะไร เดี๋ยวผมกำกับไว้ในใต้ด้านล่างคลิปนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็น เก้าสิบสาม ปี เก้าสิบสาม Space Godzilla นะครับ ตัวนี้ เป็นศัตรูของก็อดซิลล่า ผมขอเล่าประวัติมันก่อน ประวัติของตัวนี้เป็นเซลล์ของก็อดซิลล่า ในตอนที่มันสู้กับไบโอเลนเต้แล้วคราวนี้ไบโอเลนเต้ก็พ่ายแพ้ไปมันก็สลายกลายเป็นผงนะครับ แล้วมันก็ลอยเข้าสู่อวกาศ จนไปทำปฏิกิริยากับไอ้พวกคริสตัลอะไรแบบนี้ในอวกาศนะครับแล้วก็กลายมาเป็น Space Godzilla ตัวนี้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ แต่จริงๆอันนี้ก็ไม่กี่เซนหรอก ประวัติอาจจะสั้นๆนะครับ ขยับหางได้ ขยับตัว ขยับแขน แต่ขาขยับไม่ได้นะครับ จริงๆมันมีสี repaint ด้วยนะครับ หัวก็ขยับได้ เสียงจริงๆมันมีสี repaint ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าสี repaint นี่จะเป็นสี original ของตัว Space Godzilla เลยนะครับ แต่เพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อ ผมก็เลยใช้ตัวนี้รีวิวก่อน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าเกิดคุณชอบคลิปวิดีโอของผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย